แว่นก่อนหน้านี้พอมันไม่ชัด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะต้องเพ่งแล้วก็เอาหน้าเข้าไป จบงานนึงมันก็จะแบบว่ารู้สึกมึนๆ แล้วก็รู้สึกว่า มันใช้ตาเยอะมากแล้วมันเพลียมันเหนื่อยเหมือนเหมือนที่เคยบอกช่วงแรกๆว่าตามันล้า แต่ถ้าเกิดพอใช้อันเนี้ยแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนเราได้ตาธรรมชาติของเราที่เราไม่ต้องออกแรง มันก็เลยทำให้ถึงแม้ว่า จำนวนชั่วโมงที่ต้องใช้อะมันเท่าเดิม แต่ว่าเหมือนเราไม่ได้พาตาเราไปวิ่งมาราธอนเหมือน ชื่อลินนภัสร์ อินมหธนวัน ชื่อเล่นชื่อเอ๋ ทำงานที่ธนาคารอยู่ตอนนี้ค่ะ เริ่มสายตาสั้นตั้งแต่ม หนึ่ง โดยที่ขวากับซ้ายไม่เท่ากัน ขวา สั้นมากกว่าซ้าย ใช้แว่นมาตั้งแต่ม หนึ่ง จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ทีเนี้ยแว่นที่ใช้อยู่อ่ะมันเหมือนดูแล้วมันไม่ชัด พอมันไม่ชัดเนี่ยค่ะ เวลาที่ใช้คอมพิวเตอร์อ่ะมันต้องเพ่ง มันก็เลยทำให้รู้สึกตามันล้า ก็เลยจะไปตัดแว่นใหม่ น้องสาวเคยมาตัดที่นี่ เขาก็เลยบอกว่า เจ๊ลองไปที่นี่ดูไหม ก็เลยถามว่าที่นี่เป็นยังไง น้องก็บอกว่าที่นี่เขาเชี่ยวชาญ Progressive Lens เลยลองมาดู ละเอียดตั้งแต่ สัมภาษณ์ การใช้สายตา การใช้คอมพิวเตอร์ มือถือด้วยเหมือนกัน เครื่องที่วัดเนี่ย เท่าที่เคยตรวจมาไม่เคยเจอเครื่องแบบนี้ การวัดมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันเป็นการวัดความละเอียดของตาที่เห็นทุกระยะเดาเองก็ไม่ได้ เจ้าหน้าที่อ่ะด้วยความที่เป็นคนละเอียดและ professional เนาะ พอเวลาเราตอบไปอะค่ะ เขาจะรู้ว่าตอนเนี้ยที่เราตอบเนี่ยมันคือสถานะของตาที่ พร้อมไหมที่จะวัด ตอนนั้นมาตอนเลิกงาน มันก็เลยทำให้ตามันล้า คือตอบไปก็ผิดมั่งถูกมั่ง เขาก็เลยแนะนำว่าสะดวกมาอีกทีไหม เพื่อที่จะได้ค่าของสายตาที่ ถูกต้องแล้วก็นิ่งจริงๆ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น มันต้องใช้เอง แล้วมันถึงจะรู้ว่ามันดียังไง การมาที่เนี่ยมาจากน้อง น้องเขาก็ใส่ progressive เหมือนกัน น้องเขาใช้แล้วดี ก็เลยมาบอกเอต่อ ทีนี้เอก็แบบกล้าๆกลัวๆเหมือนกันว่า เอ้ยมันจะดีไหม แต่พอใช้แล้วมันถึงได้รู้ว่ามันคุ้มกับที่เราลงทุนไป อันเนี้ยทำเป็นลักษณะของเลนส์ย่อ multi-cone เออยากให้เคลือบเป็นลักษณะที่ออกไปนอก building แล้วอะค่ะ ที่แบบเจอแสงแล้วอะให้มันเป็น transit เหมือนเป็นอีกสีหนึ่ง ซึ่งมันก็เหมือนกับมีแว่นเดียว แล้วก็ใช้ได้เหมือนเป็นแว่นธรรมดา แล้วก็สามารถที่จะออก outdoor ได้ด้วย มันทำให้ตาเราไม่เหนื่อย ตาเราไม่เหมือนจะต้องวิ่งมาราธอนในการใช้งานตั้งแต่ nine to five หรือว่า beyond มันก็เลยทำให้เหมือน คล้ายๆว่าเรา เดินแต่เราไม่ต้องวิ่ง แต่ถ้าก่อนหน้านั้นที่ใช้งานมา มันเป็นแบบนั้น มันก็เลยทำให้ทุกวัน ใช้งานแล้วรู้สึกว่า ตาเราอ่ะมันเหมือนกับมีโอกาสที่จะสั้น แล้วก็มองได้ไม่ชัดได้เร็วขึ้น คือสำหรับตัวเองอ่ะทำงานตั้งแต่เก้าโมงเลิกหกโมงทุ่มหนึ่ง สิ่งที่มันต่างกันก็คือใช้งานคอมพิวเตอร์แล้วเป็นตัวเลขด้วย เวลาที่มันไม่ชัดอะค่ะ มันทำให้ทำงานผิดพลาด เราก็เลยต้องพยายาม make sure ว่าสิ่งที่เราเห็นน่ะมันถูกไหม แว่นก่อนหน้านี้พอมันไม่ชัด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะต้องเพ่ง แล้วก็เอาหน้าเข้าไป จบงานนึงมันก็จะแบบว่ารู้สึกมึนๆ แล้วก็รู้สึกว่า มันใช้ตาเยอะมาก แล้วมันเพลีย มันเหนื่อย เหมือน เหมือนที่เคยบอกช่วงแรกๆว่าตามันล้า แต่ถ้าเกิดพอใช้อันเนี้ยแล้วรู้สึกว่า มันเหมือนเราได้ตาธรรมชาติของเราที่เราไม่ต้องออกแรง มันก็เลยทำให้ถึงแม้ว่า จำนวนชั่วโมงที่ต้องใช้อะมันเท่าเดิม แต่ว่าเหมือนเราไม่ได้พาตาเราไปวิ่งมาราธอนเหมือน ส่วนตัวเอ๋นะ เอ๋มองว่าตามันสำคัญมาก เพราะฉะนั้นถ้ามันมีอะไรที่ที่ช่วยเราได้ แล้วมันช่วยทำให้ตาเราแข็งแรง ตาเรามันก็จะอยู่กับเราได้นาน